เดี๋ยวพี่เอจะคุยกับพี่กันนิดนึงแล้วพี่เอออกให้พี่กันคุยแล้วก็
ได้ค่ะได้
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอค่อยเข้ามา
ผมยังคุยคนเดียวด้วยพี่เอคุยคนเดียวดีกว่า
ไม่ไม่ support พี่เองไง
support พี่เอ
อ่ะ support พี่เออ่ะโอเคค่ะ
เอ
ค่ะอ่ะ
อะไรนะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อพี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเหรอ
พี่ตีบอกแล้วกันยังไงก็บอกเลย
พี่เดียว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะพี่ตีว่ายังไง
พี่ตีต้องการอะไรบอกได้นะครับ
พี่ตีต้องการอะไรบอกได้เลยพี่ตี
ไม่ได้ต้องการอะไร เพราะพี่ตีต้องไปงานแต่งต่อครับเลยต้องรีบครับ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเคครับขอโทษครับ
ตอนนี้เบาสาวคงเข้าหอแล้วล่ะ
โอเคอ่ะ
เขาห่อแล้ว
แต่พี่เอร้องเพลงพอนะ
เพี้ยนหมดเลยค่ะร้องไห้เพราะแต่ร้องเพลงเพี้ยน
ดูปลอมนะเอ็ก
เอาเลยเนาะ
ร้องไห้เพราะเป็นยังไงอ่ะ
ร้อง
โอเคนะ
ค่ะ
อ่าพี่เอวันนี้มาเปิดธุรกิจของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อีกหนึ่งตัวค่ะ
A Secret
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับคอลลาเจนนะคะที่พี่เอเป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ
A Secret Collagen นะคะตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
พี่เอฝากด้วยนะคะเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของพี่เอสำหรับอาชีพแบบว่านักธุรกิจนะคะที่มาทำงานนี่เนี่ยค่ะพี่เอก็รวมสิ่งดีๆที่พี่เอคิดว่าดีที่สุดมอบให้กับทุกคนนะคะลองเปิดใจ
นี่
ให้พี่เอสักหน่อยนะคะลองไปชิมดูนะคะว่ามันอร่อยจริงๆนะคะแล้วคุณสมบัติทุกอย่างนะคะอยู่ข้างกล่องสามารถเอาโทรศัพท์นะคะเอากล้องในโทรศัพท์เอ่อเนี่ยค่ะสแกนได้เลยแล้วคุณสมบัติทุกอย่างก็จะขึ้นมาหมดเลยค่ะ
สแกน
ใช่ครับมีสารสกัดประมาณโอ้โห
พี่การนี่เนี่ย โอ้
สี่ร้อยล้าน
<laughs> เยอะมากเยอะมากพี่การ
มันมันปังยังไงคะพี่เอ
ก็เป็นสารที่มีประโยชน์มาก
สารที่มีไปอะไร
ค่ะ มันปังยังไงบ้างคะเพราะว่าในตลาดคอลลาเจนมันเยอะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราแบบว่าเป็นคอลลาเจนที่ลึกไปถึงใน
มากมาก
ดี เอ็น เอ ก็คือแบบว่าคือคนเราเกิดมานะครับพี่กัน
ครับ
เส้นเราจะมีเทโลเมียร์ซึ่งตอนแรกเทโลเมียร์ของคนเนี่ยค่ะตอนเด็กเด็กเนี่ยมันจะยาวเวลาโตไปเทโลเมียร์มันจะเริ่มสั้นลงสั้นลงพี่เอก็มีสารสกัดจากเปลือกสนจากนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เทโลเมียร์เรายืดขึ้นได้อย่างเนี้ยค่ะซึ่งเราจะมีคุณสมบัติแล้วเออใบ cert ทุกอย่างเนี่ยค่ะมันจะแสดงให้เห็นหมดเลยว่าทุกอย่างได้ผ่านการการันตีมาจากแต่ละประเทศแต่ละประเทศพี่การเห็นไหมคะมีธงชาติมีอะไรหมดเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะข้างข้างกล่องเลยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็มีอะไรนะครับพี่กันที่สามารถป้องกัน ยู วีได้ด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันสามารถกันแบบกันแสง ยู วี ได้
ค่ะเหมาะกับกันมากเลย
ค่ะ
บอกกับคนที่ผิวเข้มๆอย่างเรา
เนี่ยค่ะเวลาบางครั้งแบบว่าแต่ถ้าแดดจัดมันก็แบบพี่เอว่าบางทีก็ต้องทากันแดดบ้างนะคะไอ้นี้เราก็ต้องเลียวไอ้เนี้ยค่ะ
อ่า อุ้ยแสดงว่า
อันนี้บอกผมบอกผมหรือว่าบอกคน
แสดงว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่
อ้าวมีอีกเหรอ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะพี่กันค่ะเขาแซวกันคือแบบพี่เอบางคนอ่ะนึกว่ามันป้องกัน
การมีเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้คือชิ้นแรกของพี่เอ
ยูวี ชิ้นแรกของพี่เอแล้วบางคนคิดว่าแบบว่าไม่ทากันแดดแต่ทานเข้าไปอย่างเดียวแล้วนึกว่าป้องกันกันแดดได้เดี๋ยวหน้าไหม้ขึ้นมาแล้วก็หาว่าพี่เอขายเกินจริงเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะมีสารตัวหนึ่งที่สามารถป้องกัน
ครับ อ๋อ ครับ
ยู วี ด้วยพี่กันต้องรับกลับบ้านไปเลยนะคะเวลาเดินทางไปต่างประเทศแล้วยิ่งคุณพ่อคุณแม่เรากระดูกกระเด้อไอ้กระดูก
รับครับ
กระเดียว
เดียวเดียว
กระเดี่ยวเนี่ยค่ะขอโทษนะคะกระดูกกระเดี่ยว
แม่กระดูกกระเดียว
กระดูกกระเดี่ยวค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ขอโทษค่ะตื่นเต้นกระดูก
ตื่นเต้นครับเวลาเขาตื่นเต้นเขาเป็น product แรกของเขาเขาตื่นเต้นนิดนึงเขาจะทองแดงออกมานิดนึงพี่
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะของแดงออกมานิดนึง product คอลลาเจนนะคะเป็น product แรกที่เราทำขึ้นมาเองไอ้เนี่ยค่ะกระดูกกระเดี่ยวไอ้เนี่ยบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่แข็งแรงไขข้อไอ้เนี่ยค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้หมดไอ้เนี่ยค่ะ
ก็ช่วยได้หมด
ค่ะ
ฟันเอยผมเอยอะไรเนี่ยค่ะมีหมดเลย
จริงๆพี่เอแตกต่างไหมระหว่างการเป็นพรีเซนเตอร์กับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง
ใช่มัน
ก็อันนี้ต้องดูเองต้องผลิตคือเขาเรียกว่า test เองอะไรเองหมดเลยอะค่ะตั้งแต่ทานตอนแรกแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆในการเตรียมการเพื่อจะออกมาเป็นกล่องนี้ขึ้นมาค่ะพี่กันเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีมาตรฐานมีอย.
ใช่มีมาตรฐานมีอะไรทุกอย่างหมดเลยค่ะพี่กันนี่เนี่ย
ด้วยใช่ไหม
อันนี้คือเราเป็นพรีเซนเตอร์เองเลยไหมครับหรือว่าไง
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อร่วมหุ้นกันทำกับ บี โอ ดี Biotech ไอ้เนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานที่เป็นที่แบบว่าคนทุกคนได้รู้จักไอ้เนี้ยค่ะ ซึ่งโรงงานก็เหมือนกับว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับพี่เอเป็นเจ้าของสวนนะคะ ก็คือมีโรงงานเป็นของตัวเองที่เหมือนเราทำสวนทุเรียนแล้วก็ให้คนมาซื้อทุเรียนในบ้านเราราคาของเราก็อาจจะย่อมเยาไอ้เนี้ยค่ะ เพราะเราผลิตเองแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานเองกับ บี โอ ดี Biotech X กันกับ เอ ศุภชัยอย่างเนี้ยค่ะ
เมื่อกี้ผมถามว่าราคากี่พันครับเนี่ย เขาบอกว่า
ราคาจับต้องได้ไหมคะ
<laughs> ราคาจับต้องได้ค่ะ ราคาจับต้องได้ เดี๋ยวพี่ถามทีมงานของ A Secret ได้เลยค่ะ ทีมงานของเราจะอธิบายไม่แพงค่ะ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ
ค่ะวันนี้
อ่า
น้องๆต้องเอากลับบ้านกันด้วยนะคะเดี๋ยว
เออจริงๆพี่เอคาดหวังกับธุรกิจตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งใจค่ะ ก็เหมือนตั้งใจปั้นดารายเนี่ยค่ะ เวลาเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องทำให้เต็มที่ทุกอย่างพี่เอก็เลยอัดแน่นหมดเลยค่ะ อะไรที่มันดีก็ใส่ไว้ในกล่องนี้หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเสียชื่อไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ พาไปเรียนร้องเพลง พาไปทำหน้า พาไปดูแลทุกอย่าง
หมายถึงกัน
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันอัดทุกอย่างที่มีประโยชน์ไว้ในนี้หมดเลยครับ
ใช่
ค่ะวันนี้ก็เรียกใช้บริการน้องกันมาร้องเพลงในงานด้วย
ครับ ใช่ก็แบบเหมือนกับเป็นเราสตาร์ทอัพกันมาด้วยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีเพลงบางเพลงที่แบบว่าอยากฟังในวันนี้ อย่างเช่นแบบให้กำลังใจตัวเองไงเนี้ยเหมือนนักร้องบ้านนอกเอย
อ่า
นิทานพันดาวเอยวันนี้ได้ฟังแล้วน้ำตาไหลไอ้เนี้ยก็เหมือนเมื่อก่อนเขาอยู่ในบ้านเวลาเพื่อนไปบ้านเหมือนพี่ออสพี่เซ้งมาเราก็ให้กันกันมาร้องเพลงนักร้องบ้านนอกให้ฟังหน่อยสิ มันเป็นแรงเพลงที่แรงสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งของพี่เอที่อยากให้ทุกคนช่วยช่วยอุดหนุน แล้วก็ช่วยแบบว่าให้ความกรุณาเมตตาพี่เอด้วยนะคะอย่างนี้ค่ะ
เอาฝากมิตรรักแฟนเพลงติดตามหน่อยค่ะหมายถึงว่าคอลลาเจนขายของ
อ่ะ ซื้อได้ที่ไหน
ค่ะ
ขายของ
ช่องทางการจำหน่าย
ยังไงคะ
ช่องทางจัดจำหน่ายตอนนี้เรามีทีมงานของเรานะคะ ที่จัดจำหน่ายแล้วก็เข้าไปในเพจได้เดี๋ยวพี่เอจะทิ้งเบอร์โทรอะไรเอาไว้ให้กับทาง พี่ๆสื่อไอ้เนี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ติดตามได้เลยช่องทางจัดจำหน่ายมีเต็มเลยค่ะใน TikTok ใน Shopee
ก็น่าจะมีก็น่าจะเป็นชื่อนี้ป่ะครับ A Secret
A Secret เลยค่ะ เรียกชื่อเล่นง่ายๆไอ้เนี้ย
Collagen
สแกนโค้ดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเรียก ใช่ค่ะ
add ไลน์ add ไลน์
เออไอ้โค้ดอ่า
เนี่ยค่ะตรงนี้ใช่เอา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 โทรศัพท์มาเอากล้องมาส่องปุ๊บก็สแกนปุ๊บก็ขึ้นหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีสามารถทานได้ยิ่งคนแพ้อาหารทะเลก็ทำจากปลาน้ำจืดด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาที่ว่าคนบางคนแพ้อาหารทะเลอย่างเนี้ยพี่การแพ้อาหารทะเลไหมคะ
ไม่แพ้ครับ
แต่ไม่แพ้ทะเลใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ไม่แพ้ทะเลครับ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเล
แพ้แดดเฉย
ค่ะ
<laughs> ดีใจนะคะไม่คิดว่าจะได้มายืนอยู่คู่กันในวันหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ๆครับ ดีใจมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้แต่งงานเลย
ไม่ได้แต่งงานไม่ได้แต่งแต่งงานก็คือลูก
ได้เลย มายืนทำไมเนี่ย
ลูกชายอ่ะมันโอกาสเป็นไปได้ยากมากที่เอจะมาโคจรกัน
อ๋อพี่เอก็ไม่พูดได้หมด
แล้วก็วันนี้วันเปิดตัวสินค้า ไอ้เนี้ยค่ะ ปกติจะยืนคู่กับดาราไอ้เนี้ยวันนี้ก็เป็นนักร้อง
เราก็ดาราสาวไง
อ่าเราก็ดารา
เราดาราสาว
เราก็ดารา
น้อง
ท่านหนึ่ง
สาวแล้ว
ใหม่น้องใหม่ต้องให้พี่การสอน
แสดงความยินดีกับพี่เอครับ
วันนี้มือเย็นหรือเปล่าคะวันนี้
แสดงความยินดี
อ่ะจริงๆเรามีฝาก
มือเย็น
วันนี้ใส่
เนื้อฝากตัวกับน้อง
วันนี้
ถุงมือ
ไหม
ใส่ถุงมือแล้ว
ใส่ถุงมือ
เออเพราะที่เราสถาปนาเป็นนักแสดง
เป็นดาราสาว
นักร้อง
เออเขาเรียกว่า เออเป็นเป็นอะไรดีอะครับพี่กันเป็น
เป็นแฟนกันเหรอเอาไม่ใช่
ไม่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 
กลัวกลัวไหมคนจับจิ้นกันนะ
ไม่
เออพี่เอ
กัน
จริง
เป็นนักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนัก
อ่า
ใช่
ร้องหน้าใหม่ด้วย
เป็นนักร้องหน้าใหม่คือ
หน้าใหม่ด้วย
ใช่เพราะว่า
ร้องเสียงเพี้ยนหมดเลย
นักร้องได้ด้วย
วันนี้ปกติแล้วเนี่ยฝนไม่ตกมานานมากแล้ว
อ่า
นะครับวันนี้ไฟดับด้วย
ไฟดับด้วย
เออสองรอบ
ฝนตก
สองรอบเลย
ด้วย
ฟ้าผ่าด้วย
คือแบบว่าที่สาบานไว้ทั้งเพลงคือโกหกหมดเลย <laughs> บอกแล้วก็ปรากฏว่าไฟมาเลย บอกที่สาบานไว้โกหกหมดเลยเดี๋ยวไฟก็เปิดอะไรเดี๋ยวฟ้าก็ไม่ผ่ายเดี๋ยวค่ะ
เปรี้ยงแน่นอนเปรี้ยงเปรี้ยง
อ่า แสดงว่าเราก็เป็นน้องใหม่ทั้งคู่
น้องใหม่พี่เอน้องใหม่พี่กันไม่ใหม่แล้วค่ะพี่กันน้ องน้องเอ
เออโอเคครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ
อ่ะพี่พี่เอถือผลิตภัณฑ์เลยโชว์โชว์ผลิตภัณฑ์
อ่า
เออเออ
อ่ะเอียงเอียงเอียงข้าง
เออเอาไม่เห็นผลิตภัณฑ์ครับพี่เอต้องให้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
ผู้จัดการเคยสอนมาโชว์โชว์สินค้า
เออ
โอเค
ไงคะอ่า
พี่อ้ำบอกว่าถ้าพี่อ้ำไม่มาน้องๆนักข่าวเป็นผู้จัดการแทนไป
เอ
อ่
ก่อน
อนี่ดูแลอยู่ค่ะต้องเอียงแล้ว
า
งั้นน้องๆนักข่าวต้องได้ค่าตัว
ค่ะเอียง เออ
ได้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 เบิกที่พี่บุ้งได้เลย
ได้ได้ส่วนแบ่งเนาะได้เปอร์เซ็นต์
เอมองกล้องพี่หน่อยเออต่ำลงหน่อยบังหน้าเอบังหน้าเอ โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชว์แหวนไม่มี
ไม่มีครับ
คนละงาน
นะคะกล้อง กล้องกลางนะคะกล้องกลางค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เออ การแข่งขันเวอร์
ค่ะขอบคุณพี่การ
ทางนี้ต่อนะคะทางนี้ต่อค่ะทางนี้ต่อค่ะหนึ่งสอง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่กูชื่อพี่ตี
เอาเลยจ้า
ค่ะ
ใครนะ
จะสัมภาษณ์พี่กันสักนิดนึงก่อนไหมหรือว่ายังไงแล้วเดี๋ยวพี่เอเข้ามา
เอาพี่เอเลยก็ได้ครับพี่เอเลยก็ได้
แล้วแล้วพี่ไปเปลี่ยนชุดราคาหรือไงเอ่ย
<laughs> ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะขอบคุณ
ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ไม่เป็น
นะขอบคุณนะพี่กันนะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ทำไม
ถามเลยว่า
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะ
อย่าถามคำถามดาราน้องใหม่แรงนะคะน้องใหม่กลัว
อ่ะเริ่มเลยพี่เอหลายคนมองว่าเราก็ รวยอยู่แล้วยังทำธุรกิจเพิ่มเติมไปอีก
ใช่ รวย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 อะค่ะ
จริงๆจริงๆพี่เอต้องดูแลคนเยอะนะคะแล้วพี่เอรู้สึกว่าความขยันมันไม่มีความว่าหยุดนิ่งไงเนี้ยค่ะเหมือนกับก่อนหน้านี้พี่เอก็ไปบุกจีนไปดูโรงงานเองไปดูตลาดไปดูทุกอย่างแม้กระทั่งตอนการผลิตของ A Secret Collagen ก็เหมือนกันค่ะพี่เอก็เดินตรวจเองทุกอย่างเองหมดเลยไปถึงสมุทรสาครเพราะว่าบ้านอยู่เอ่อสุขาห้าแต่โรงงานอยู่สมุทรสาครเราก็ไปอย่างเนี้ยค่ะเพราะมันเป็นความตั้งใจของพี่เอที่จะควบคุมในการผลิตเหมือนกับที่เวลาเราปั้นดาราเหมือนที่น้องกันพูดอะค่ะเราก็ดูแลทุกอย่างทุกขั้นตอนในการทำงานอย่างเนี้ยค่ะ